สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันนะครับ ก่อน จะไปรับชมก็ ดูคำเตือนกันนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน ทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิง นะครับ จากสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์นะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรล่างกันนะครับสูตรล่างนะครับ แม่สูตรของเรา นะครับ ก็เดินมา ติดต่อกันนะครับงวดที่แล้วก็ เข้ามาที่ นะครับ ที่5นะครับเข้ามาที่5นะครับ งวดนี้ แม่สูตรของเราก็4สูตรนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมา4 6 3 7 8 9นะครับ แม่สูตรนะครับ ก็ได้ยกมานะครับ4 6 3 7 8 9ยกมาฝั่งนี้นะครับมาจัดชุดเต็มนะครับ มาตัดชุดแต้มนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา ทำเป็นครบ2ตัวบนนะครับครบ2ตัวบนนะครับ งวดที่แล้วนะครับครบ2ตัวบนมาที่ แต่มาที่ตัวกลับนะครับงวดที่แล้วนะครับ มาที่ตัวกลับมี58เลขที่ออก85นะครับ ก็ใช้10หน่วยบวกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ10หน่วยนะครับมาดูตรงนี้กัน10หน่วยบนงวดที่แล้วก็2บวก7นะครับ เขียนไว้ตรงนี้ครับ ครบ2ตัวล่างนะครับ ครบ2ตัวล่าง2บวก7เท่ากับนะครับ9แล้วก็ไล่ไปเลยนะครับ0 1 2นะครับ 1 2 3 4 5 6 3 4ตัวสุดท้ายนี่จะเป็น บวก2นะครับ บวก2บวก1นะครับ บวก2ก็เป็น6บวก1ก็เป็น7โอเคนะครับ8ตัวนะครับ8ตัวสูตรงวดที่แล้วก็นะครับตามนี้นะครับ งวดที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับคู่ของ ครบ2ตัวล่างนะครับ ก็มี ตัวไหนบ้างครบ2ตัวล่างนะครับ จับวนกันเลยนะครับ90 91 92 93 94 96 97แล้วก็01 02 03 04 06 07รวมเติมที่1 1 2 1 3 1 4 1 6 1 7แล้วก็2 2 3 2 4 2 6 2 7แล้วก็3 3 4 3 6 3 7แล้วก็4 6 4 7แล้วก็เป็น6 7ก็ จะได้มาประมาณนี้นะครับ ครบ2ตัวบน ครบ2ตัวล่างไม่ใช่2ตัวบนนะ ครบ2ตัวล่างนะครับ เราได้เลขเด่นมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ส่วน แต้มนะครับเราจะมาดูที่แต้มของเรานะครับ แต้มที่เด่นๆของเรานะครับ3 4 5 6 7 8นะครับ แต้มที่ชนจริงๆนะครับ ที่เด่นๆนะครับเป็นแต้มเด่นนะครับ ติ๊กไว้เลยนะครับแต้มเด่นของเรา คือไปชนกับสูตรอื่นแล้วมันก็ชนหลายตัวนะครับก็เลยต้องมีหลายตัวนะครับ ทีนี้เราจะมาวงดู ว่าตัวไหนที่มัน อยู่ในแต้มบ้างนะครับตัวที่ชน ตัวที่สน สูตรนะครับ ตัวที่ชนในสูตรนี้ก็จะมีนะครับ94 94มีไหม94 67 76ก็ต้องมี67 76 30มีไหม30 03นี่ชนแต้ม85มีไหม85ไม่มีนะครับดูในนี้ไม่มี40มีไหม40มีนะครับ40 04 68 68ไม่มีนะครับในนี้ไม่มี68 31มีไหม31มีนะครับ67 7 7มันเป็นเลขเบิ้ลอยู่แล้วนะครับมันต้องมีนะครับ เขียนไว้ในนี้เลยครับ77นะครับ95มีไหม95ไม่มีนะครับมี41 41 14 69 96 69ต้องมีนะครับ32มีไหม32ต้องมี23 78 78ไม่มีนะครับ42ก็ต้องมี60ต้องมี 33นะครับ เป็นเลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลก็ต้องมี79 79ก็ต้องมีนะครับ88 88ไม่มีนะครับเลขเบิ้ลในนี้ไม่มี88นะครับ43 43 34 61 16 70 07 70ก็ต้องเป็น07 89ไม่มี89นะครับ แล้วก็44เป็นเบิ้ล44นะครับ62 62เป็น26 35 35ตัวนี้มีแต่3ไม่มี5นะครับ71มีนะครับ80ไม่มี80นะครับมี99 99เป็นเลขเบิ้ลนะครับโอเคนะครับ ที่ชนแต้มเด่นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ตัดออกแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20ชุด นะครับ ที่ตัดไปแล้วนะครับ ก็จะ20ชุดนะครับที่ตัดแต้ม จากนี้มานะครับ คือ ครบ2ตัวบน มันอยู่ประมาณนี้แล้วเราก็ไปชน ที่แต้มเด่นนะครับ ก็คัดได้ประมาณนี้20ชุดนะครับ ก็ เดี๋ยวคอยดูว่า20ชุดที่มันชนแต้มนะครับชนแต้มเด่นของเรานะครับ ก็จากเลขเยอะๆก็เหลือน้อยลงแล้วครับ20ชุดนะที่วงกลมไว้ให้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิป พอเราได้มาประมาณนี้นะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปสรุปแล้วครับ สรุปจากแต้มเด่นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปสรุปก็จะได้ <coughs> เห็นตัวเลขที่สรุป น้อยลงไปอีกนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ก็อย่างงวดที่แล้วนะครับ <coughs> งวดที่แล้วที่เราสรุปให้นะครับ เราคัดมาเด่นสรุปให้นะครับมาที่ตัวกลับ นะครับงวดนี้ ก็คิดว่า <coughs> ตัวเลขก็จะมาให้เราเหมือนเดิมนะครับ ขออภัยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็ จะสรุปให้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ